สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามานะคะ ช่างเรย์จะมาแนะนำวิธีในเรื่องของการดัดวอลลุ่มนะคะ C สะบัดนะคะ เห็นไหมด้านข้างอ่ะ ปกติเราจะต้องพันแกนในเรื่องของนะคะ แนวตรงถูกไหมตัว C เห็นไหม พันแกนแนวตรงมาลงมาแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้ลูกค้าเขามีความสไลด์ในเรื่องของความ layer ด้านหน้าบ้างนิดนึงเนี่ยทีนี้ช่างเรย์จะพลิกแพลงแล้ว จากที่ทำให้ตรงๆเนี่ยมันจะดูแบบธรรมดาไปถูกไหมคะ แต่ช่างเรย์ต้องการให้มีความ วอลลุ่มนะคะ C slope มาด้านหน้า นะคะ เห็นไหมการทำงานแต่ละครั้งการดัดวอลลุ่มนะคะ เราต้องพลิกแพลงหน้างานเสมอทำยังไงก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนใครนะคะ แต่ทำงานออกมาแล้วสวยและลูกค้าถูกใจนั่นแหละคือผลงานของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกอย่างนะคะ ต้องพลิกแพลงที่หน้างานสำคัญที่สุด ไหมช่างเรย์ไม่ดัดแบบนี้นะคะ ไม่ตรง ช่างเรย์จะต้องการให้มีความ slope นะคะ มาด้านหน้า พอเวลาแกะแกนออกมาแล้ว เวลาเรามาหนีบเราก็ต้องมาหนีบให้มันมีความ slope มาด้านหน้าเหมือนกันนะคะ งานเราจะออกมาสวยค่ะ ช่างเรย์จะทำงานไม่เหมือนใครเขานะคะ จะพลิกแพลงอยู่ตลอดในเรื่องของการทำงาน และนะคะพลิกแพลงตลอดนะคะ ในเรื่องของการพันแกนนะคะ จะไม่เหมือนใครจะพลิกแพลงนะคะ เพราะว่าแต่ละเคสแต่ละเคสช่างเรย์จะทำออกมานะคะ แตกต่างกัน จะไม่ออกมาแนวเดียวกันนะคะ เพราะว่าอย่าลืมนะว่า สภาพเส้นผม รูปหน้า เส้นผม พื้นผม ทุกอย่างเลยนะคะ แต่ละคนออกมา แต่ละเคสน่ะจะไม่เหมือนกัน สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ทำยังไงก็ได้ที่ทำงานออกมาแล้วสวยนะคะ นะเราก็พลิกแผลงไปเลย พยายามเอียงนะคะ ข้อมือลงมาแบบนี้ให้มัน slope มานะคะ เพราะยังไงเราก็ให้มาไล่ระดับอยู่แค่ประมาณนี้พอ เพราะอะไรไหมคะ เพราะเดี๋ยวไงเราก็จะต้องนะคะทำการเก็บหนีบนะคะ เก็บรอย แล้วก็ยกโคน หนีบยกโคนนะคะ หนีบยกโคนให้มันดูนะคะ โคนลูกค้าดูพองแล้วก็ช่วงปลายนะคะ มีวอลลุ่ม เพราะเคสนี้เป็นผมที่เส้นเล็ก และบาง ลูกค้าต้องการความหนานะคะ ความหนาความพองนะคะ โอเค เดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะคะ